พรรคเพื่อไทยเราทราบปัญหานะครับ เรื่องความเหลื่อมล้ำความ ไม่ได้รับการบริการเครื่องไม้เครื่องมือของโรงพยาบาลไม่ว่า ปฐมภูมิ ทุติยภูมิ ตติยภูมิ โรงพยาบาลขนาดใหญ่ ก็ขอบคุณนะครับที่ พี่ตูนพี่ โน่ที่เสียสละ แล้วก็มาร่วมกันดูแลพี่น้องประชาชน แต่พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่กว่านี้ครับ แล้วเราทำเป็น ไม่จำเป็นต้องให้พี่ตูน พี่โน่นะครับพี่โต โน่ มาวิ่ง อยากจะให้พี่โตโน่เนี่ยไปช่วยลูกหลานเราไม่ว่าซอฟต์พาวเวอร์เพิ่มทักษะสร้างงานสร้างอาชีพ พรรคเพื่อไทยมองครับว่า นโยบายสาธารณสุข เราสามารถจัดสรรงบประมาณมาดูแลไม่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือบุคลากรทางการแพทย์ เรามาจากไหนครับ เราเอามาจากงบประมาณที่เป็นไขมัน งบอบรมสัมมนา แล้วที่สำคัญที่สุดงบของ กลาโหมที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นเรือดำน้ำจำเป็นต้องซื้อไหมครับพี่น้อง เอามาดูแลพี่น้องดีดีกว่าไหมครับ พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่แล้วก็ทำเป็นนะครับเราจะทำเชิงป้องกันก่อน สถานที่ที่ดูแลพี่น้องปฐมภูมิต้องดีสถานีอนามัยต้องดีนะครับป้องกันไม่ให้พี่น้องป่วยนะครับตติยภูมิระดับอำเภอโดยเฉพาะพี่น้องชาวโคราชเนี่ย ต้องได้รับการดูแลไม่ว่าโรงพยาบาลปากช่องพิมายนะครับ โชคชัย ด่านขุนทด บัวใหญ่นะครับ พวกนี้ต้องได้รับการพัฒนาแล้วก็ใส่เครื่องไม้เครื่องมือพี่น้องไม่ต้องมาที่แออัดที่มหาราชแล้วเราจะทำทั่วประเทศครับเรามั่นใจเราทำได้นะครับ พรรคเพื่อไทยเราเคยทำโดยเฉพาะนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรค แล้วเราจะทำต่อนะครับดูแลพี่น้องตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตโดยเฉพาะศูนย์ชีวาภิบาล ที่พี่น้องยากลำบากผู้ป่วยติดเตียงยากลำบากลูกหลานไม่มีอาชีพต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่ตัวเองนี่แหละครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วก็ตั้งศูนย์นะครับชีวาภิบาลทุกชุมชนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ต้องลาออกจากงานครับ เพื่อ ให้พี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนมีรายได้เราจะลดความเหลื่อมล้ำเราคิดใหญ่ทำเป็นแล้วก็จะทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับจากพรรคเพื่อไทยครับคุณโกศลปัทมะนะครับ